ด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม ได้พบเธอจนวันสุดท้าย ได้รักเธอ ฉันไปนานๆ
น้ำมูกจะไหลแล้วเนี่ย สูดเข้าไปก่อน
ครับ ก็ อยากจะขอบคุณ ทุกๆคนมากๆเลยครับที่ ทำให้มีZeeNuNewในวันนี้ครับ
อยากจะบอกกับทุกคนว่า ขอบคุณมากๆซึ่ง เราก็อยู่มาด้วยกันแบบ นานเนอะหนูเนาะขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับที่ คอย support ไม่ว่าจะเป็น ตัวเฮียตัวหนู คอยอยู่ให้กำลังใจกันมา support กันมา โปรเจกต์บ้าง food support บ้าง ปั่นเทรนบ้าง หลายๆอย่างเลยครับขอบคุณ มากๆเลยที่ ยังอยู่ด้วยเรา ที่ เอ้ยอุตส่าห์จะไม่ร้องนะนี่
อืม
ขอบคุณที่ ทำให้มี เราสองคนในวันนี้ครับ ถ้าไม่มีทุกคน เราก็ ไม่รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่มีเราแบบณวันนี้ยืนจุดตรงนี้ มีงานทุกวันนี้ มีความสุขทุกวันนี้ วันไหนที่เรารู้สึกท้อ อยากเลิกทำงานนะอย่างเงี้ยแล้วคนที่ติดตามเราอยู่ คอย support เราอยู่ เขาจะคิดยังไง ขอบคุณที่ หนู ที่เป็นกำลังใจให้เฮีย แล้วก็ ทุกๆคนครับผมที่ อยู่ณที่นี้ อยู่ทุกๆที่ที่รู้จักพวกเราสองคนเป็นแฟนคลับเราสองคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ อยู่ด้วยกัน เราก็จะอยู่อย่างนี้กันแบบให้นานที่สุด ครับ
ครับ ก็ <laughs> อยากจะให้เราจับมือกันแน่นๆแบบนี้ไปนานๆนะครับ ครับก็ หนูก็อยากขอบคุณเฮียด้วยเหมือนกันครับที่ เป็นแบบ ที่ทำให้หนูมีวันนี้เหมือนกันเพราะว่าเฮียเลย ตั้งแต่วันแรก
หนูต่างหากแหละ หนูต่างหากที่ทำให้เฮียมีวันนี้
เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ขอบคุณนะเฮีย
ขอบคุณเหมือนกัน เก่งมาก จบแล้วใกล้จบแล้ววันที่สอง เป็นไรเราให้ทำไม
ไม่รู้
โอ้ ก็ได้ เก่งแล้ว ขอบคุณมาก
ดีใจเฉยๆครับที่ คอนเสิร์ตของเราที่เรา ตั้งใจทำมากๆก็ ออกมาสนุก มากๆเลยสำหรับ ผมนะครับสำหรับเฮียด้วย ทั้งเมื่อวานแล้วก็ วันนี้เลยครับก็ ดีใจที่ได้จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา มา คอย เต้นด้วยตลอดเลย
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากเลยทุกคน บิ๊กฮัก
กอดอีกแล้ววันนี้กอดหลายรอบแล้วนะ
กอดอีกแล้วก็ลากเข้าไปกอดเองด้วยนะ ขอบคุณมากลูก
ขอบคุณครับ
เก่งมาก